เตยล่าแล้วครับ มาดูอุ๋งอิ๋งกับ FC ครับ ยังอาญะคือ สองพอ
ใครเอาเสื้อไปหลังเวที
ทางในก็เต็มคือกันทางในก็อัญญะคือกัน
ที่
ทางในก็อัญญะคือกัน ทางนี้ก็อังเอเล่
ไม่มีกระติงไม่ค่อยติงเลย เราจะโตเราจะโต ใช่ครับในเพจรัตนาพรนะครับ มันช้าหน่อยแต่ว่า
พับเพียบใส่แล้ว
ด้านหาพ่อไม่ให้นั่ง
อ๋อต้องหาตังค์ต้องหาตังค์หน่อย
ตังค์นั่งกับบนนั่งหรอกเพราะว่ามันไม่นั่ง โอ้ยพวกใหญ่ หาบ่
ทรงอีหลาครับอีสานมือนี้ I love you ที่ไผบูสิเว้าใส่บ่
พอฐานมาสุดท้ายเพื่อนเราจะ
4 วันให้ขึ้นหน่อยลูกเหนื่อยลูก
งั้นไม่ต้องกลับหรอกลูก
ถ้างั้นไม่ต้องกลับหรอก
ว่ากลับไปแล้วก็ไปอุดรคือเขามาแล้วไปอุดร
วันนี้วันที่23 24แล้ว อีก6 วัน
มาเจเจมออยู่ค่ะวันเดียวกัน
ไปเจอพ่อกันวันที่30โอ้ยมาแล้วก็เมื่ออุบลของเรา
กลับไปอุบลหนูก็นั่งเครื่องกลับมาเดี๋ยวพ่อ
งานอยู่ใส่ก่อน
คะ
เจเจมอก่อน
ก่อน
เจมอนะครับบ่ายโมงถึงบ่ายสองครับ
แล้วก็ไป
นั่งเครื่องไปอุบล
ใช่ใช่
นี่เครื่องแล้วมันบ่
นี่
อ๋อมีแล้วเนาะ
เครื่องพญายลุง
แล้วหนูจองไว้อยู่หมอชิดน่ะ
บ่
เครื่องพญายลุง
แม่เครื่องรถไถ
หนูจองหัวแล้วหมอชิดแมน
มันคืออยู่บ่อชิดแล้ว
หมอชิดมันบินตรงไหน
หนูนั่งเครื่องจากหมอชิด
มาทางนี้เลยลูกมันไม่ได้ถ่าย
เครื่องคูโบต้าบ่
กันไว้นะครับ
ตุ๊กนั่งตุ๊กจาก
มาทางนี้เร็วถ่ายรูปมาทางนี้เร็ว
โอ้เอาสู่ชีวิตครับ
เขาบล็อกไว้
จะสู่ชีวิต
เลยครับเขาบล็อก เขาบล็อกไว้
หมอไม่ได้โยนสักใบเลย พ่อโยน ว้าวมีมาอะไรด้วย
มาอะไรส่งท้ายมาอะไรส่งท้าย
ว่าไปหลังเวทีดีกว่าได้จับ
เพิ่นเข้าใจ
เดี๋ยวเชิญหลังเวทีนะจ๊ะ
ครับแต่ว่าเขาประกาศนะครับแบบว่า
ได้ครับไปเลย
ถ้าเที่ยงคืนไอ้ผมบ่ว่าหรอกว่า
เวทีไปให้เพิ่นเก็บของ ทางไกลนะครับ
แต่ว่าก็บ่มีหรอก
ไปหลังเวทีครับ
เข้าใจครับ เข้าใจ
ทีมงานเพิ่นก็ต้องเดินทางไกลเนาะ
แมนครับ
ผู้ใดก็ ไปหาอีหลาหลังเวที
ไปครับหลังเวที
แม่บี ซ่อนลูกสาว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่นี่กันยังอาญาอยู่นี่ ยังเหลือคนอยู่
แปลกๆเนี่ย
โอ้ยยังนี่ยังนี่ โอ้เห็นไปลูกอ่ะ เห็นแล้วโอ้
เดี๋ยวไปหาลูกข้างหลัง
ได้เต้นจากเพลงไหม โอ้นอนจะเต็มอิ่มแล้วพอดี
คอนวอยคอยไปใช้
นี่เด้
คือว่ามาเก็บขากล่อง
อิหยังนี่
อันนี้มาตีตัวนอนมานี่คนนี้มาตีตัวนอนมา
ใส่กล้อง
แตกบ่
เห็นแต่ขา
ฮะ นี่นะ กล่องมันมีซอสไทยแล้ว ไทยคนนี้
ไปแล้วล้างเข่า
สวดมนต์อยู่จะกี่ตัวเนี่ยไหน
ล้างเข่าหลังเต้นแล้วครับ
เพราะว่าไทยทีละเพลง
นี่ครับ คนหลายอยู่ครับมื้อนี้แต่ว่า ได้แค่ เที่ยงคืนครึ่ง
คอนวอยคอนวอยคือบ่มาเก็บเนี่ย
ได้แค่เที่ยงคืนครึ่ง
โอ้สัวเพิ่นสิเปลี่ยนสูทยังเข้าไปเนาะ นั่งกันเถาะปวดแข้งปวดขา มาพี่คอนวอย
บ่เราบ่เปลี่ยนดอก
สัวเพิ่นสิเปลี่ยนสูทเปลี่ยน
บ่เปลี่ยนดอกบ่เปลี่ยน
เปล่าเข้าไปยัง
ก็สิเข้าถ่ายรูป เข้าไปก็สิถ่ายรูปเลยคิดว่า
อ๋อบ่เป็นหยัง ผู้ใดเข้าไป
บ่เปลี่ยนดอก
อ๋อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพราะว่าคนหลาย
ให้เพิ่น ได้ละของโทรศัพท์
ประชุม
ไปยอบ เอา
ฮะ อันไหน
ใครจะถูกวะ
เดี๋ยว
ไปยอบ เจ้าไปบอกกับผู้สาวข่อยบอกลูกดิ
ไปถ่ายคลิปไปแล้ว
ว้าย
นี่เด้มีคลิปอยู่เด้นี่ นี่ถ่ายไว้แล้วนี่เป็นหลักฐาน เสียงเข้ากล้องด้วยเมื่อกี้นี่
คนหูจักกัน
เว้าใหม่เด้
รู้จักคือบ่โดนแท้
เดี๋ยวหูจักว่าหันนี่ละ
เอาใจบ่บ่
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ ส่งเลยส่งเลย
คลิปนี้ลงเฟซเด้บัดนี้ คลิปนี้ลงเฟซเด้ คลิปนี้ลงเฟซเด้เร็วเลยเด้นี่ คนหลายครับที่เขาหลังเวที คนไหนพี่น้องเอ้ย ในคอนวอยก็กำลังเก็บครับ คนบ้านกลับก็มีครับ นั่งกินต่อ ลมวีวีอยู่พี่น้องเอ้ย คือจะบ่มีฝนวะ ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าข้างหลังนะครับมันคนหลายเขากำลังพังสังกะสีครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว ขอลาไปก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขา <laughs> สิทางนี้ได้อมยาแล้ว แล้วสิ เข้าหลังเวทีสิบ่ได้ถ่ายครับพี่น้องครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับมื้ออื่นเช้าก็ ถ้าเบิ่งคลิปไอ้ อิหยังก็คลิปหน้าเวทีครับ อีกคลิปหนึ่งฝากติดตามนำเด้อครับพี่น้องเด้อคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ครับสวัสดีครับ